CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย กับดร.ภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Cinema Cafe ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าบุตรสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านด้วย
จ้า
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายท้ายสุดของเดือนนี้แหละนี่เดือน
เดือนกรกฎา
7แล้วเนาะ
เออ
เร็วมากเลยอ่ะ
เออ เขาบอกมันมีข่าวว่าถ้าระบบของโลกมันเปลี่ยนอะไรเงี้ย จะทำให้โลกหมุนช้าลง
เอาเหรอไม่ได้เห็นได้ยินข่าวเหรอ
เคย เออเขาว่ากันว่า
อืม
เออ
เนี่ยก็รู้สึกแบบแป๊บๆยังไม่ทันทำอะไรเลยจะหมดเดือนอีกแล้ว
<laughs> เออ
ไปไวมากนะ
เพราะคุณไม่ได้ทำอะไรไง <laughs> คุณจะโทษเวลามันไม่ได้
เดี๋ยว โอเคอ่ะก็จริง
วันหนึ่งมันมี24 ชั่วโมงเท่ากัน
เฮ้ยรู้สึกเหนื่อย อ่ะกลับมาเข้าสู่ภาพยนตร์ของเรานะคะภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ดิฉันจะมารีวิวเนี่ยเอาจริงๆคือหาดิฉันได้มีโอกาสไปล็อกอินใน
<laughs> อ่า
Disney Plus
อืม
ก็เลยได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้
เรื่อง
เรื่อง A Complete Unknown ก็คือภาพยนตร์ที่เขาชิงรางวัลออสการ์มากมาย
อืม อ๋อ
นะ
อ่าอ่าอ่า
เป็นภาพยนตร์ที่ว่าด้วยเรื่องราวของนักร้องระดับตำนานคือคุณบ๊อบดีแลน
อ่า Blowing in the wind
เอ้
แหมเธอมันยุคฉัน
ย นั่นแหละแต่ดิฉันก็เกิดทันนะหมายถึงว่าก็คือแบบสามารถรู้จักเพลงร้องเพลงได้อะไรเงี้ยคือรู้จักหน้าตาของนักร้องนะรู้จักหน้าตาของคุณบ๊อบนะก็เรื่องนี้
<laughs> เออ อืม อืม อืม
เหมือนอย่างที่ว่านะหาดูได้ต้องหาดูในเน็ตใน Disney Plus นะถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนมีสมาชิกก็กดดูได้เลย
อืม ตอนนั้นเสียดายตอนเข้าโรงเหมือนช่วงนั้นมันหนังมันเยอะไงก็เลยดูไม่ทันออกไปเออใช่
ไม่ได้ไปดู เลือกไม่ทัน นะผู้กำกับคือคุณ James Mangold นะถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาจะกำกับ Walk the Line
อ๋อเหมือนเรื่องนั้นก็ได้เข้าชิงออสการ์นะ
น่าจะถนัด
และเกี่ยวกับนักร้องเหมือนกันด้วยเออ
หนังเพลงใช่ Walk the Line เป็นท่านใดหน้าเดี๋ยวนึกก่อน
เออ
ก็เป็นนักร้องระดับตำนานนี่แหละ
ใช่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 
เดี๋ยวที่ดิฉันก็ทำไมลืม
เออเออ
จอห์นนี่แคชหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้จักละเหมือนเป็นยุคเก่ากับบ๊อบดีแลน
จอห์นนี่แคชใช่
เออบ๊อบดีแลนจะเป็นยุคแบบยุคหกศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์
ทันสมัยขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่าเราก็ยังทัน
ยุคฮิปปี้
ใช่ยก
ยุคฮิปปี้
เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปี61เหมือนที่ป้าว่าเนาะ
อ่า อ่าอ่า
นะก็คือเป็นช่วงที่คุณบ๊อบดีแลนเนี่ยย้ายจากมินนิโซตาไปอยู่แถวนิวยอร์กเพราะฉะนั้นดิฉันก็อาจจะคุ้นชินนิดนึงอ๋อชอบจังเลยมีฉากแบบเป็นนิวยอร์กยุคโบราณอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อ่า อ่า อ่า
คุณบ๊อบดีแลนเนี่ยก็ไปเริ่มต้นอาชีพเป็นนักดนตรีโฟล์ก
อ่า
เป็น
อ่า
folk song อ่ะ
เออเออเออ
นะไม่ใช่คันทรีนะแบบเป็นโฟล์กซึ่งก็ อันนี้เราก็
คือยุคนั้นยุค
ไม่ได้มีความรู้เรื่องชองของเพลงนะแต่บางทีมันก็ฟังดูมันก็คล้ายๆกัน
เออ
แต่โฟล์ก
อืมไม่เราก็ไม่เราแยกไม่ค่อยออกอะนะเหมือนอย่างจอห์นเดนเวอร์น่าจะคันทรี
เออ อ่ะ อ่ะ
อย่าง Bob Dylan Joan Baez เนี่ย
อ่ะ
อ่าโฟก
โจแอนบาเอสที่เป็นนักร้องหญิงถูกไหมเขาก็เป็น
เออ ใช่ฉันออกเสียงผิด
เขาไม่เขาก็เป็นคู่ไงในเรื่องอ่ะเขาก็เป็นเหมือน
<laughs> ใช่ใช่ มีใช่ไหมมีเอ้ยเราชอบทั้งคู่อ่ะ
ใช่คือถ้ามีคุณบ๊อบดีแลนก็ต้องมีคุณโจแอนบาเอสแต่ว่าเนี่ย
แมน
ดิฉันอ่ะไม่รู้จักคุณโจแอนไงรู้จักแค่บ๊อบดีแลนหมายถึงว่าอันนี้จะยุคหลัง
เหรออุ๊ ย นางร้องเพราะเออ
เอออ่ะทีเนี้ยก็คือก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวตั้งแต่ช่วงปี61ถึง65คือผู้กำกับเขาเลือกเล่าช่วงเนี้ย
อ๋อ อ๋อเหรอ
คือไม่ได้มา เออ เขาบอกว่าไม่ได้เล่าย้อนไปตั้งแต่แบบโอ้โหก่อนจะมาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเด็กน้อยไม่
ก็คือเล่ามาว่าเนี่ยเป็นช่วงแค่4-5 ปีเนี่ย61ถึง 65แล้วก็โฟกัสเรื่องของประเด็นดนตรีเพราะว่า
อ่า อืม
มันมีช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะก็คือเขาบอกว่าอะไรนะคุณบ๊อบดีแลนเนี่ยก็มาที่นิวยอร์กใช่ไหมมาเริ่มดนตรีเป็นมาเริ่มอาชีพเป็นนักดนตรีโฟล์กแล้วก็ไปพบกับ
อืม
เอ่อเขาเรียกเหมือนกับ คนเขาเรียกอะไรนะผู้ทำเพลงอ่ะ
อ่าโปรดิวเซอร์
ซึ่ง พีทซีเกอร์นะอันนี้ก็รู้สึกน่าจะดังในอดีตนะแต่ดิฉันก็เกิดไม่ทันนะ
อ่า อ่า อันนี้ไม่รู้จัก
ซึ่งผู้กำกับที่มารับบทเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ผู้กำกับนักแสดงที่มารับบทก็คือคุณเอ็ดเวิร์ดนอร์ตัน
อ๋อ
ซึ่งก็เป็นนักแสดงยุคอะไรนักแสดงฝีไม้ลายมือแบบยอดเยี่ยม
โอ้โหเอ็ดเวิร์ดเล่นได้ทุกบท
เออ จริงๆก็เป็น A-list แหละนะพูดถึง
เคย เล่นเป็นฮักอะฮักอะมนุษย์ตัวเขียวอะเออเคยเล่นนะเคยเป็นเขาเล่นเออ
เป็น เป็นได้เหรอ ตัวนิดเดียว
โอ้โหบางเรื่องเขาล่ำบึกนะ
เออแต่เขาเป็นดูเป็นคนอเมริกันผิวขาวที่แบบตัวไม่ได้มีภาพเหมือน
อาจารย์ เหมือนตัวไม่ใหญ่
ไม่ได้มีภาพเหมือนซิลเวสเตอร์สตอลโลนอะไรเงี้ยที่แบบ
แต่เคยเล่น ไอ้นั่นมันใหญ่เกินไอ้นั่นมันไซส์2XL
เออ ที่มันตัวแบบใช่ป่ะเขาเรียกอะไรทำร่างขึ้นมาใช่ไหมอ่ะแล้วก็ในเรื่องราวก็จะมีความสัมพันธ์กับ
บึกมากเออ อ่า
เหมือนกับไม่เชิงเป็นภรรยาอะไรอย่างเงี้ยเป็นคู่อ่ะก็คือ
อ่าคู่รัก
คุณซิลเวียรุสโซซึ่งในเรื่องก็เป็นน้องแอลแฟนนิงมารับบทนะแล้วก็เหมือนอย่างที่ว่ามี
อ๋อ
ความสัมพันธ์กับคุณนักร้องคุณโจแอน
อ่า
ซึ่งที่ทำก็ทำให้ดิฉันต้องตามไปดูว่าโจแอนไบแอสคือใคร
โอ้ยร้องเพลงเพราะ
เขาก็ไปอ้าวแล้วในเรื่องก็ร้องเพลงเพราะเพราะ
มา อย่าง
แล้วเป็นชาว
เหมือนเขาเป็นไอคอนของนักร้องในเรื่องอะไรนะ
Spanish รู้สึก
Forrest Gump ก็มี
โจแอน
ฉากของโจแอนไบแอสด้วย
ในยุคนั้น
ในยุคฮิปปี้อ่ะ
ในยุคฮิปปี้ เขาบอกว่ามันจะมีช่วงที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของภาพยนตร์ก็คือช่วง Newport Folk Festival คือ Newport เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ที่นิวเจอร์ซีย์เนาะแล้วก็จะชอบจะจัดงานโฟกอ่ะงานดนตรีเสนอโฟก
อืม อืม อืมอืม อืม
นะแล้วก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเนี่ยมีในช่วงปี 65เนี่ยก็คือคุณบ๊อบดีแลนเนี่ยไปเล่น ไปเล่นเพลงอ่ะด้วยกีตาร์ไฟฟ้า
อืม อ
ซึ่งจริงๆแล้ว
ืม
มันก็ควรต้องเป็น
ถ้าโฟเขาไม่เอาต้องอะคูสติก
อะไรแบบนี้ซึ่งมันก็เลยแบบ
อ่า
เกิดการแบบ เขาเรียกอะไรอะไปสร้างความร้าวฉานไปสร้างความตึงเครียดให้กับทั้งคนกลุ่มคนจัด
เหรอ
ถูกปะแล้วก็กลุ่มคนดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดิฉันก็มองนะว่ามัน
อืม
ทุกช่วงอะมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงของ
อ่าอ่า
อะไรก็แล้วแต่
อ่า
ว่าอาจจะมีเทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
มันก็ต้องผ่านก้าวข้ามผ่านไปแต่ละช่วงเพียงแต่ว่าการจะก้าวข้ามผ่านไปอะมันจะยากหรือมันจะง่าย
อ่า อ่า
อยู่ๆคนเคยฟังโฟล์กที่มันเป็นมันแบบ
หวานหวาน
โฟล์กแบบ
ดูธรรมชาติ
กีตาร์ธรรมดาอยู่ๆถ้าจะให้ไปเป็น
อ่า อ่าไฟฟ้า
เขาเรียกอะไร มันก็คงจะต้อง ใช้ระยะเวลานิดนึงอ่ะ
เออมันสะดุ้งหน่อยนึงมันเหมือนว่าไอ้คนดูมันยังไม่ได้เตรียมใจกับสิ่งนี้
อะไรแบบนั้นเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของเหตุการณ์ช่วงประมาณนี้เดี๋ยวพูดถึงเมื่อกี้แว็บขึ้นมาได้เนี่ยตอนนี้นะกีตาร์ที่เคยเห็นขายในร้านนะมันไม่มีสายแล้วนะ
นะ เฮ้ยจริงเหรออ่ะแล้วมันเล่นไงอ่ะ
จริง ก็เป็นนี่ไง
ให้ฉันสงสัย
เดี๋ยวดิฉันเห็นเหมือนก็ใช้นิ้วกดเอาแต่ไม่มีสายเป็นสตริง
เหรอ กดตามตำแหน่ง เฮ้ย
เห็นไหมเนี่ยแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยนะดิฉันมั่นใจว่า
โหถ้ามีอย่างนี้นะฉันเล่นแล้วฉันเลิกเล่นเพราะมันเจ็บมือ
ใช่
เจ็บนิ้ว
เนี่ยเห็นมาว่าเนี่ยคือพัฒนาการวิวัฒนาเขาเรียกอะไรอะเทคโนโลยีมันเข้ามาเปลี่ยน
เออ
รูปแบบ
เหมือนตีกลองแล้วก็คนข้างนอกไม่ได้ยินเสียงก็มีใช่ไหมคนเออเออเออ
ทุกวัน ก็กองไฟฟ้าแบบที่บ้านที่ลูกชายดิฉันมีก็เหมือนกันแล้วเดี๋ยวแต่สมัยก่อนกองมันต้องโอ้โหอลังการงานสร้างมีมัน
เออ เออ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 
อะไรก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวนี้มันก็จะค่อยๆมินิมอลมินิมอลแต่ศักยภาพหรืออะไรมันก็เปลี่ยนรวมทั้งการฟังเพลงอ่ะดิฉันว่ารสนิยมการฟังเพลงหรือวิธีการฟังมันก็จะค่อยๆเปลี่ยน
เออ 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 เออ
ไปเพียงแต่ว่าโอเคล่ะเราไม่ได้มาเทียบกันว่าของเก่าต้องดีกว่าของใหม่อะไรเงี้ย
ไม่มันก็แล้วแต่
เพียงอันนี้คือก็เข้าไป
มันเปลี่ยนไปอืม
อยู่ใน เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของ
อ๋ออันนี้คือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
วงการโฟล์กก็ช่วงแค่ช่วงเนี้ยที่ว่าคุณบ๊อบดีแลนเขาแบบ
อืม เออ
แบบเหมือนกับว่าลุกขึ้นมา เอาแต่ใจตัวเองนิดนึงอ่ะในเรื่องอ่ะดูมีความแบบ
เล่าหน่อยไหม รู้จักวงคาราวานไหม
โอ้โหบท
สุรชัยจันทิมาธรหงาคาราวานที่เขาเข้าป่าไปนะยุคหลังจวงหพอเขาออกมาเขาก็มีคอนเสิร์ต
พี่หงาพี่หงา เออ
แล้วเขาใช้เครื่องดนตรีไฟฟ้าซึ่งคอนเสิร์ตนั้นนะไปดูด้วยแล้วทุกคนก็ตกใจในงานโอ้โหมันแบบ
อ่า
เหมือนความคาดหวังของคนฟังอ่ะอยากแบบอะคูสติกหวานๆหรือว่าเป็นเพลงเพื่อชีวิตอ่ะนะเข้มข้นแต่อันนี้มันใส่พวกเครื่องดนตรีไฟฟ้าเข้าไปคนก็
อ่า อืม
มีโหก็มี
อ่า
อันเนี่ยอันนี้ก็คล้ายๆกัน
ที่ เป็นไปได้นะแต่ที่
เออ
นอกเหนือไปจากการเขาเรียกอะไรจะว่าการ disrupt การแบบลุกขึ้นมาทำให้วงการโฟล์กแบบ สั่นสะเทือนหรือแบบนึกออกว่าก็คือการแสดงของน้องทิโมธี
เออ เออเออ เออ
Chalamet เนี่ยน้องที่มาเล่นเป็นบ๊อบดีแลน
เออ เออเออเออ
โอ้โหเห็นว่าใช้เวลาในการ อินอะ
อืม
ใช้เวลาในการเตรียมอะเตรียมตัวเป็นคุณ
อืม
Bob Dylan เนี่ยอยู่5 ปี
โอ้
เล่นกีตาร์ คือดูในเรื่องแล้วแบบ
อ๋อเออเออใช่มันต้องเล่นให้มันดูเหมือนดูอินน่ะเล่นกระจอกงอกง่อยมันก็ไม่สมกับตำนานโฟกเลย
นึกออกไหมคือ มัน ท่าทางการเดินการพูดหน้าตา
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่ป่ะคือดูแล้วแบบ
อ่า
เออ
อ่า
ร้องเพลงอีก
เออ
เออเนี่ยก็บอกใช้เวลาเตรียมตัวเนาะก็ถ้าน้องเนี่ยรู้สึกเขาจะได้รับรางวัล
เออเออ อืม
นักแสดงนำแต่ว่า
เหรอของออสการ์เหรอไม่ใช่
ใน ไม่ของเวทีแซก
อ๋อ
ออสการ์เนี่ยเข้าชิงแต่ว่าไม่ได้
เออใช่
ซึ่งไอ้เรื่องนี้เข้าชิงออสการ์ก็เยอะแยะมากมายนะ Best Picture Best Director Best Actor Best Supporting Actor Edward Norton เนี่ยก็เข้าชิง
อืม อื
Best Supporting Actress นะ
ม
น้องที่รับบทเป็น Joan Baez ก็เข้าชิงด้วยอะไรเงี้ย Best Adapted Screenplay ก็คือได้รับก็คือเข้าชิงหลายเรื่องนะแต่อาจจะชนะอาจจะไม่ได้ชนะแบบ
เออ
ถล่มทลายแต่แน่นอนละการเข้าชิงอ่ะมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็แสดงถึงคุณภาพของหนังนะจริงๆไปดู
อันนี้เข้าแอปอะไรนะ
ต้อง Disney Plus
ดิสนีย์เหรอโถเสียดายว่ะ
เออ
จริงฉันน่าจะอินกับเรื่องนี้เพราะฉันทันไง
ไม่แน่ ใช่ยุคนี้
คำตอบอยู่ในสายลม
อ่า
Blowing in the wind
ไปค่ะไปเป่าลม อ่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่เพลงหวานๆไปดูหนังโหดๆของป้าพักสักครู่ค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
เชิญค่ะป้า
ฉันจะต้องเริ่มต้นที่เจริญพรญาติโยมไหม
โอ้โห
อ่า
รีวิวหนังทันกระแสมาก
อุบาสิกา อุบาสิกาพลอยฉันจะเรียกสิกาพลอยเดี๋ยวเธอจะสะดุ้ง
ๆเออ แล้วก็ดิฉันก็ขำดีนะเพราะว่าพอหลังจากเกิดข่าวใช่ไหมข่าวออกมาปุ๊บ
อ่า อ่า ข่าวเกี่ยวกับพระทั้งหลาย
อ่า
อ่า
วงการสงสั่นสะเทือนเนี่ย
เออ
หนังภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ติดอันดับกลับมาหนึ่งในท็อป
ติดอันดับพุ่งพรวดฉันว่า
10 ใน Netflix
วันนี้จะรีวิวเรื่องเปรตอาบัติเปรตอาบัติจริงๆถ้าเดี๋ยวฉันคิดว่าเรื่องหน้าปกจะต้องตามมา
อ่าค่อยๆตามมาหรือตามมาแล้วตอนนี้
อืม ยัง
ยังไม่มาเออ
รออยู่เออ อ่ะวันนี้จะรีวิวเรื่องเปรตอาบัติจริงๆแล้วหนังเรื่องเนี้ย ออกฉายในปี 2558 หลายปีมาแล้วนะ
อืม
ชื่อเริ่มแรกของเขาเนี่ยคืออาบัติ
อืม
อาบัติก็คือการ เวลาจะเป็นบทสวดเวลาพระทำผิดอะไรก็สวดปลงอาบัติซะความผิดก็หายไปเอ๊ะง่ายนะในเรื่องจะต้องอ๋อเหรอแค่สวดก็หายผิดแล้วเหรอง่ายไปปั้นเนี่ยเอออย่างเงี้ย
อ่า เออ เออ
พอแล้วจากนั้นเรื่องเนี่ยมันเข้มข้นมันเป็นอะไรที่แบบเซนซิทีฟมาก
อืม
เขาก็เลยตอนนั้นคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์อ่ะ
อ่า
ฝ่ายเซ็นเซอร์น่ะ
ก็เลยเซ็นเหมือนเซ็นเซอร์ไหม
เขาก็เลยเซ็นเซอร์ซะเลยเขาก็จับ
เหมือนเซ็นเซอร์ช่วงที่มีอะไร
เยอะแยะ
หมายถึง
มันจะมีใช่ใช่เพราะในเรื่องเนี้ยมันก็จะมีพฤติกรรมของพระที่ล่อแหลมหรือของเณรในเรื่องก็จะมีจีบกับสาวมีอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ อืม อืมอืม
เขาก็เลยแบบให้ตัดให้เล่มให้นู่นให้นี่ให้นั่น
เออหนังก็เลยไม่เหลือเลยเหลืออยู่2 นาที
เออพิจารณาวันที่ เออ <laughs> พิจารณาวันที่12วันที่16จากอาบัติเปลี่ยนเป็นอาปัติ
อ่า
ไม่รู้แล้วก็แก้บทบางส่วนแล้วก็ได้เรท18บวก
อ่า
ก็ทำให้คนดูน้อยลงนู่นนี่นั่นแต่คนเขาก็หาว่า อ๋อสร้างกระแสหรือเปล่าเพื่อให้คนดูหนังเยอะแต่หนังเรื่องนี้ก็ตอนฉายก็ถือว่ารายได้ดี
อืม อืม อืม
เรื่องนี้ผู้หญิงกำกับนะชื่อคุณคณิษฐาขวัญอยู่
ค่ะ
อืม ได้ส่งชิงออสการ์เด้อ
เออ
<laughs> ภาษาต่างประเทศแต่ว่าก็ไม่ผ่านนะแต่ก็ ถือว่าเจ๋ง
อืม
ทีนี้ คือจะว่าไปอะนะ ในหนังกับข่าวอันไหนมันมันกว่ากันนะ อันไหนมันแรงกว่ากันฉันก็อยากจะรู้
ได้ค่ะ อ๋อ
เออจริงๆเราว่าตอนเนี้ยคนไทยอะเนาะที่เสพข่าวเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
เหมือนว่าเนี่ยวัดนี้จะสึกไหมวัดนั้นจะสึกไหมเออรอลุ้นไงฉันก็ลุ้นวัดแถวบ้านฉัน
รอลุ้นรอลุ้น อ๋อ แต่ รอลุ้นว่ามีวัดไหนรอดบ้าง
เออ ใช่บ้านฉันน่ะอยู่ฝั่งธนใกล้ๆกับวัดปากน้ำน่ะฉันก็โอเค
เออ
ฉันก็รอลุ้นว่าโอ้อย่าเป็นวัดที่ใกล้ที่ เอากระดูกบรรพบุรุษเอาไว้ที่วัดนั้นอย่านะอย่านะคิดว่ายังรอด
อ่ะไม่แน่
ก็
<laughs> ขอโทษค่ะบาปแล้วนะ
<laughs> เออมันกลายเป็นเรื่องที่แบบ แต่เราดีนะว่ามันเป็นเรื่องที่เอามาพูดได้อย่างเปิดเผยอ่ะเพราะไม่งั้นนะมันไม่มีการเคลียร์สิ่ง
อืม อืม
สกปรก
อ่ะ
ต้องใช้คำนี้เลยนะให้มันออกไปซะศาสนามันจะได้บริสุทธิ์ผุดผ่อง
อืม อืม
เออ ดิฉันก็คิดอย่างนั้นขอบคุณตำรวจด้วย <laughs> ที่ช่วยเคลียร์ให้เออก็เรื่องอย่างนี้มันต้องเคลียร์แล้วมันก็ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องแค่หญิงสาวเรื่องเกี่ยวกับเงินด้วย
อืมอ่ะใช่ส่วนใหญ่ก็เลยเถิดไปถึงเรื่องของเงินเพราะว่า
ใช่ไหม มันจะมีสองเรื่องอะแหละเงินกับผู้หญิง
อ่า มาด้วยมาใกล้ๆกันมันต้องมาด้วยกันเพราะว่าไม่ถ้าไม่มีเงินผู้หญิงก็คงไม่มาอันนี้
มันมาด้วยกัน มันมาด้วยกัน มาเป็นแพ็กเกจ
พูดตามตรงอืม
เออมาเป็นแพ็กเกจแต่ในเรื่อง
อืม
เปรตอาบัติเนี่ยแค่แพ็กเกจเดียวก็คือเรื่องของผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงกับความรุนแรง
อืม
เรื่องนี้มันก็จะมีวิธีการเล่าที่ซับซ้อนอาจจะต้องดูสองรอบแล้วเอ๊ะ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 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ ตัวละครเนี่ย เปิดฉากมาก็คือเป็น แน็กน้องแน็กชาลีอะ
อืม
เล่นเป็นเนนซัน
อืม
ก็มาบวชเปิดฉากมาจะเป็นการที่แบบว่าโดยทั่วไปฉากที่แบบบวชนะก็จะมีผู้ชายโกนผมแล้วก็ผมมาใส่ใบบัวแล้วก็มีน้ำราดลงมาน่า จะอิ่มสุข
อืม
น่าจะเปี่ยมน่าจะมีความสงบจะมีความสุขจะสันติ แต่เรื่องนี้คิ้วขมวดเลย แน็กนี่คิ้วขมวดเลยคือแบบโอ๊ยบวชยังไงอ่ะคนถ้าเป็นคนดูนะเออทำไมต้องจะบวชแล้วทำไมหน้าดำคล้ำเครียดขนาดนี้ก็
อืมอืม
และแน็กก็จะคิ้วขมวดเกือบจะตลอดทั้งเรื่องอะแหละ
อืม
ก็ แม่บังคับให้มาบวชนั่นแหละแล้วเป็นวัดที่มันอยู่ไกลๆเลยอ่ะก็ จำใจแล้วก็ต้องไปอยู่กุฏิที่แบบเอ้ยไกลๆหน่อยเป็นวัดป่านะ
อืม อืม
ก็ไม่อะไร แต่ไอ้ตรงกุฏิพระที่อยู่ห่างไกลเนี่ยมันก็เคยมีกรณีกันมาก่อนนี่แหละที่มา
อืม
ทีนี้มันจะมีตัวละครเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มเนี่ย น้องแน็กชาลีเล่นเป็นเนนชื่อเนนซัน
อืม
ซันเนี่ยในที่นี้แปลว่าลูกชายแต่เขาบอกจริงๆเขาอยากเป็นพระอาทิตย์มากกว่าเป็นลูกชายแบบ
อืม อืม
มันไม่มีอำนาจถ้าเป็นพระอาทิตย์จะมีอำนาจกว่าแต่ฉันก็เนี่ยแหละเนนซันนี่แหละ ก็จะคู่กับน้องฝ้าย
อืม
น้องฝ้ายนี่แสดงโดยคือน้องพลอยสอนนรินทร์อันนี้น่ารัก
อืม
น้องผู้หญิงคนนี้น่ารักมาก
อืม
ก็เป็นเด็กสาวชาวบ้านตัดผมบ๊อบน่ารักน่ารัก ก็ มาปิ๊งเนนซันนั่นแหละ
อืม
ตอน คือจริงๆเขาเก็บรายละเอียดดีอย่างน้องฝ้ายอย่างเงี้ยตอนแรกก็จะนุ่งผ้าสิ้น
อืม
พอดีหัวข่าวใส่เสื้อผ้าลูกไม้สีขาวแบบเรียบๆเลยนะ
อืม
พอเริ่มเจอเนนซันเสื้อเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้ว step ต่อมานุ่งเกงขาสั้น
อ่า
มันก็มี detail ของมันด้วยเหมือนกัน
อ่า
แต่ที่ และมีตัวละครอีกตัวคือพระทิน
อืม
แสดงโดยคุณดนัยจารุจินดาเขาแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกมาก่อนเขาเล่นละครเล่นเรื่องเนี้ย เล่นเก่งเก่งเล่นเป็นพระเหมือนไปเป็นพี่เลี้ยงอ่ะคอยดูแลและหน้าตานี่จะแบบ
อืม
เป็นคนเป็นพระที่แบบจิตใจดีมีเมตตานะแต่บุคลิกก็จะแบบสบายๆแล้วก็มายืนสูบบุหรี่เป็นเพื่อนเนนซันอ่ะ
อืม อืม อืม
ฉากเขาฉากพระทินนี่มักจะแบบ พูดคุยให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยแล้วก็จะยืนสูบบุหรี่ปุ้ยปุ้ยปุ้ยอยู่ตรงต้นไม้ที่มันไม่มีใบเลยต้นไม้เหมือนแห้งตายอ่ะ
อืม
กิ่งก้านสาขายิ่งใหญ่ซึ่งต้นนั้นมันก็มี
อืม
story ของมันด้วยเหมือนกัน
อืม
แต่มักจะเป็นฉากที่เนนซันคุยกับฝ้าย เนนซันคุยกับพระทินอะไรเงี้ยสูบบุหรี่
อืม อืม
เดี๋ยวก็มา โทรศัพท์กันทะเลาะกับแฟนอะไรก็ว่าไปตัวละครขึ้นมา3ตัวแล้วนะมาต่อมา รุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือพระอาจารย์ศีลนะก็แสดงโดยคุณอรรถพร
อืม
คุณอรรถพร เดี๋ยวนะที่เคยเป็นพระเอกเรื่อง The Letter
อ่าอ่าอ่าอืม
หล่อๆนะครั้งนี้ก็เล่นเป็นกึ่งๆแบบเหมือนเจ้าอาวาสนะก็ขึ้นแท่นธรรมะเทศรุ่นเทศนี่ไปแต่ทุกครั้งที่พระอาจารย์ศีลเทศเนี่ยก็จะเห็นเปรต
อืม อืม
นี่คือนะจะเห็นเปรตทุกครั้งที่แกพูดนะแกจะเห็นเปรตนะ
อ่า
อันดับต่อมาก็คือ พระอาจารย์อุเทนพระอาจารย์อุเทนเนี่ยอดีต ปัจจุบันเนี่ยตอนที่ เนนซันมาอยู่เนี่ยเขาบ้าไปแล้ว
อืม
และคนบ้ามันไม่บ้าเปล่าสิก็จะอยู่ใต้กุฏิน่ะแล้วก็สวดบทอาบัติ
อ
สวดืบทอาบัติสรพงษ์เล่นเรื่องนี้แบบโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะสุดยอดจริงๆต้องแบบคารวะเลยคือ
ม
ฉากที่เป็นคนบ้า เช่นพระศีลเอาขนมมาให้เนี่ยเดี๋ยวก็เคลี้ยงทิ้งแล้วก็กระแทะรองเท้าแตะฉากนั้นโอ้โหฉันจะแบบว่าโอ้โห
อืม อืม อืม
ทุ่มทุนมากแล้วก็แทะจริงจังด้วยนะแทะเหมือนถ้าในเรื่องก็เหมือนแทะขี้หมา
อืม
ขี้หมาที่ติดอยู่ที่รองเท้าอะน่ะคงกระมงกระแมมาป้ายมั้งแต่ก็แบบโอ้โหฉันก็อินนะ
รองเท้า อืม
<laughs> คุณสรพงษ์เล่นดีเล่นดี สรพงษ์อดีตคือบวชเป็นพระ
อืม
ก็ชื่อพระอุเทนนะ
อืม
และสรพงษ์พระอุเทนเนี่ยก็จะมีอะไรกับพิน
อืม
มีอะไรกับผู้หญิงฉากนี้ก็แบบก็จะมี sex scene เกิดขึ้นนั่นคือที่มาของการผิดศีลตั้งแต่ต้นของพระอุเทน
อืม
ของรุ่นใหญ่ก็คือพระอุเทนซึ่งปัจจุบันก็มาเป็นไอ้บ้าเรื่องนี้ก็จะย้อนกลับไปเลยว่าเฮ้ยมันทำไม
อืม
จนเมียพระอุเทนเนี่ยชื่อ แม่พินเนี่ย
อืมอืม
ฆ่าตัวตาย พอฆ่าตัวตายก็ไปเป็นเปรต
อืม
จริงๆก็ไม่ค่อยแฟร์นะว่าแบบพอผู้หญิงแบบเนี่ยนะเพราะเธอผิดศีลนะไม่ใช่เพราะเธอเนี่ยไปมีอะไรกับพระ
ปุยอ่า
พอเธอไปมีอะไรกับพระเธอฆ่าตัวตายตายไปเธอก็ไปเป็นเปรตไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
อืม
มันจะเป็นคนเดียวได้ยังไงแต่ก็บทลงโทษของพระอุเทนก็คือบ้า
อืม
ก็คือเสียสติแล้วก็ ดูน่าสงสารไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดก็โดนซ้อมชาวบ้านก็ทำร้ายกันอะไรเงี้ย
อืม
เอาเฉพาะตัวละครนี้ก็เล่าไปใกล้จะหมดเวลาแล้วแต่อยากจะบอกว่าไอ้ตัวละครพวกเนี้ยมันพัลวันพัลเกกันและวิธีการเล่าเรื่องของหนังเรื่องนี้มันสนุก
อืมอืม
คือมันซ่อนมันหลอกว่า อันนี้เป็นผีไหมอันนี้เป็นคนไหม
อืม
แล้วทำไมไอ้นี่เรียกไอ้ใบ้และไอ้ใบ้ทำไมมันพูดได้เอ๊ะไอ้ใบ้คือใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันมีแบบมันมีหักมุมมันมีลับลมคมในแล้วเฮ้ย ตกลงพระเดี๋ยวมีเปรตมาแต่ว่ามันมีชายเป็นจีวรมาด้วยเท้ามันดำๆเฮ้ยมันคือใครมันอะไรยังไงเอ๊ะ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 
อืม
ตลอดเลย
อืม
รวมถึงว่า เนนซันอะทำไมเนนซันถึงมาบวช
อืม
มันเพราะอะไร
อืม
มัน ทุกตัวละครพวกนี้มันมีเหตุและผลในการที่
ตัวละคร มีที่มาที่ไป
มันมีที่มาที่ไปมันจะต้องมากองรวมกันอยู่ที่วัดวัดนี้ โยงใยกันไปโยงใยกันมา สนุกวิธีการเล่าเรื่องก็สนุกแต่ถ้าสนุกกว่าคือข่าว
ว่าจะกำลัง จะพูดเลยบอกว่าเรื่องจริง
อันนี้จิ๊บจิ๊บ
เรื่องจริงยิ่งกว่าหนัง
ใช่ แต่อันนี้อยากจะให้ดูศิลปะในการเล่าเรื่อง
อ่า
ศิลปะในการเล่าเรื่อง ถ่ายภาพสวยมากภาพสวยจริงๆเลยนะการให้แสงให้อะไรอย่างเงี้ยคือฉากสว่างมันก็
อ่า
เจิดจ้าสดใส ฉากน่ากลัวมันก็น่ากลัวจริงๆหรือฉากเกี่ยวกับพระมันก็มักจะออกสีทอง
อืม
สีส้ม
อืม
สีดำอะไรอย่างเงี้ยมันจัดแสงเงาสวยวิธีการเล่าเรื่องดีดูแค่นี้พอแต่ถ้าดูเอามันดูข่าวดีกว่าค่ะ
อืม <laughs>
<laughs> สรุป
ฝากไว้นะสำหรับสัปดาห์นี้2เรื่อง2รส <laughs> ลาไปแล้วยังไงเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย